น้องเวทมนต์ยิ่งโตยิ่งฉายแววสวย ได้คุณแม่ใบเตยมาเต็มๆ ยิ่งล่าสุดสวมชุดไทย แปลงโฉมเป็นนางนพมาศตัวน้อย งามแท้สะกดสายตาสุดๆ
เราจะผ่านไปนานเพียงใด
ยิ่งถ่ายคู่กับคุณแม่ใบเตย ยิ่งงามสง่าคูณสอง ขึ้นแท่นเป็นนางแบบตัวน้อยก็คงจะไม่เกินจริง เพราะจริตการโพสท่าถ่ายรูปแต่ละท่าเลิศเลิศทั้งนั้น เรียกยอดไลค์ได้สนั่นโซเชียล ความน่ารักแบบกินขาด ตาโต ยิ้มหวาน ผมยาวสลวย แต่งมาแต่ละลุคดูโตเป็นสาว แต่ยังคงความน่ารักสมวัย
It's my birthday!
ตอนนี้น้องเวทมนต์สี่ขวบบริบูรณ์แล้ว นอกจากความสวยที่เห็นได้ชัด ความสามารถของน้องก็เริ่มฉายแววขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกัน จากที่เห็นดูเป็นเด็กกล้าแสดงออกไม่เคอะเขินกล้อง แถมยังร้องเพลงเก่งได้คุณแม่ใบเตยอีกด้วย
ชมยิ้มห้าวหัวหลังหัวใจ
ความปังของน้องเวทมนต์ไม่ใช่แค่นี้ พอล่าสุดก็ขึ้นแท่นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวน้อย ออกงานคู่นะลูกกับคุณแม่ใบเตยแบบช่ำๆ เตรียมตัวเฉิดฉายบนเส้นทางคนดัง งานนี้จะตามรอยคุณแม่เข้าวงการอย่างจริงจัง ก็คงจะไม่ยากแล้วล่ะค่ะ
เราอยู่กันที่ไหนคะ
เครดิตความน่ารักของน้องเวทมนต์ก็คงจะต้องยกให้กับทั้งคุณแม่เตยและน้าลูกที่ช่วยกันดูแลอย่างดี น้องเวทมนต์เลยสดใสยิ้มเก่งแบบนี้
ทำไมคืนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว
ยิ่งตอนที่คุณแม่ไม่อยู่ น้าลูกก็รับหน้าที่เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ สอนน้องเวทมนต์ด้วยตัวเอง ที่เห็นน้องเวทมนต์พูดเก่งฉะฉาน ก็เพราะมีครูดีอย่างน้าลูกที่คอยหากิจกรรมมาให้เล่น เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการนั่นเอง
What in my bag? เราชี้มาจัดกับเพื่อนนะคะ
นอกจากนี้น้องเวทมนต์ก็ยังเป็นเด็กที่น่ารัก ในวันที่คุณแม่ใบเตยป่วย ต้องนอนโรงพยาบาล ก็ทำเซอร์ไพรส์หอบช่อดอกไม้ลูกโป่งไปให้กำลังใจ แบบนี้จะไม่รักยังไงไหว
คุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่
อย่างที่คุณแม่ใบเตยบอกว่าน้องเวทมนต์นั้นเป็นเหมือนโลกทั้งใบ ในตอนนี้ต่อให้น้องเวทมนต์อยากจะเป็นอะไร อยากจะเป็นนักร้องตามรอยเจ้าตัวหรือไม่ หรืออยากจะทำอะไรก็พร้อม support เสมอ ส่วนตัวไม่อยากบังคับว่าจะต้องเป็นนักร้องตามรอยแม่ แต่อยากให้เป็นธรรมชาติของตัวน้องเอง ในตอนนี้น้องเวทมนต์ชอบเต้นมาก ก็มี plan ที่จะพาไปเรียนเต้นแล้วอีกด้วย
อาพัทพัทอาพัทพัทอา
งานนี้ก็ไม่รู้ว่าโตมาอีกหน่อยน้องเวทมนต์จะเลือกเดินทางของตัวเองไปด้านไหน แต่มีแม่กับน้าลูกคอยสนับสนุนแบบนี้ก็เชื่อว่าไปได้ไกลอย่างแน่นอน และที่สำคัญน่ารักน่าชังเบอร์นี้จะต้องกลายเป็นขวัญใจของผู้คนอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ